สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเนาะในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับก็จะมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับก็เป็นในส่วนของ BCH นะครับหรือว่า Bitcoin Cash นะครับก็ได้รับมาวันเดียวกันเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับเหรียญคริปโตที่ผมได้รับมาล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Litecoin แล้วก็ Bitcoin Cash นั่นเองนะครับสามารถทำได้ฟรีบนมือถือนะครับไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ในส่วนของกระเป๋าการเก็บเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยสำหรับมือใหม่เลยนะครับสิ่งที่จะต้องมีก็คือกระเป๋าในการเก็บเหรียญคริปโตต่างๆนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ลองเข้าไปสมัครดูได้นะครับจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase อ่า บิทาซซ่า Zipmex หรือว่า FacuetPay เนี่ยก็สามารถไปสมัครใช้งานได้นะครับมันสามารถใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้คน ทำครั้งแรกเนี่ยควรที่จะมีกระเป๋าเป็นกระเป๋าที่สามารถขายเป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยได้เนี่ยสักหนึ่งกระเป๋านะครับเพราะว่ามันจะต้องมีนะครับเพื่อที่จะใช้ในการขายเหรียญต่างๆนะครับผมก็จะใช้เป็น Bitkub ส่วนใหญ่เลยนะครับในการโอนเงินเข้าธนาคารนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับมกราคมนะครับสองพันยี่สิบสอง เนาะอ่าเป็น Litecoin และก็ Bitcoin Cash นะครับที่ได้รับมาล่าสุดวันเดียวกันนะครับทั้งสองสกุลเงินเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ก่อนได้หรือว่าจะขายเป็นเงินบาทไทยก็ได้นะครับผมราคาของ Litecoin แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างต่ำอยู่นะถ้าใครไม่รีบเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับเพื่อที่จะรอในอนาคตเนี่ยมันอาจจะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับในส่วนของ Litecoin แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับราคาของ Litecoin ตอนนี้แค่ สามพันหกร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าน้อยมากนะครับแต่ก็สามารถเก็บฟรีได้เรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเหรียญ Bitcoin Cash และก็ Litecoin นะครับก็คือทั้งสองแอปนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ใช้ในการหาเหรียญคริปโตได้ดีเลยนะครับทำง่ายได้เงินจริงแน่นอนเนาะทั้งสองแอปนี้ก็ไปดาวน์โหลดฟรีกันได้นะครับลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับอ่าสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้สำหรับวิธีการสมัครนะครับจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ลองเข้าไปรับชมวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับทั้งสองแอปนี้เนี่ยคุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะครับผมใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอปฟรี Bitcoin Cash เป็นที่เรียบร้อยละนะครับในส่วนของแอปนี้ก็ใช้งานไม่ยากนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยเขามีให้เราดูว่าเขาจ่ายเงินให้เราจริงไหมเขาถอนเงินให้เราเท่าไหร่นะครับก็ ทางแอปเนี่ยเขาได้ถอนเงินให้เราแบบอัตโนมัตินะทุกวันอังคารนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดถอนเลยนะครับหน้าที่ของเราก็คือทำยอดให้ครบขั้นต่ำเท่านั้นเองนะครับผมเราก็รอรับเงินได้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหกหกศูนย์สามสาม บี ซี เอช นะครับเขาได้ถอนไปในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ สองพันยี่สิบสอง เนาะก็ถอนไปให้เราเรียบร้อยละนะครับวิธีการเล่นนะครับผมพูดทุกคลิปเลยเนาะเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันละนะครับก็กดไปที่อันแรกนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเคลมเหรียญนะครับผมทุกหนึ่งชั่วโมงใครที่มีเวลาว่างเราก็สามารถมากดเคลมเหรียญแบบนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเป็นหน่วยซาโตชิเนาะอ่ะนี่ผมรับมาแค่หกสิบพอแล้วนะครับกด yes ไปนะครับกด continue ไปเนาะเห็นไหมถ้าขึ้นแบบนี้คือเราได้ยอดจากการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้ได้จากการแนะนำเพื่อนเนาะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับให้เราดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับเราจะต้องมียอดอยู่ที่ศูนย์อ่าศูนย์ สามตัวแล้วก็หนึ่งนะครับอันนี้คือเราสามารถถอนได้เลยนะครับผมทุกวันอังคารเนาะทางแอปจะโอนเงินให้เรานะครับหรือเรามียอดมากกว่านี้เขาก็จะโอนให้เราทั้งหมดเลยเนาะอย่างเช่นผมมี หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบแปด ซาโตชิตรงนี้เนี่ยเขาก็จะถอนเงินให้เราในสัปดาห์ต่อไปนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับตรงนี้นะสำหรับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆหรือว่าเป็นการทำ survey ตอบแบบสอบถามต่างๆก็ลองเข้าไปทำดูได้เลยนะครับในส่วนของหน้านี้เนาะผมขอไม่กดให้ดูทุกเมนูเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับอันที่สามนะครับตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมเคลมเหรียญนะครับก็จะเคลมได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีเวลานับถอยหลังเนาะเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับสองอันนี้นะครับผมก็จะเหมือนกับอันตรงนี้นะเหมือนกันนะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมทำแบบสอบถามนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับต่อไปนะครับรูปฟันเฟืองนะครับผมกดเข้าไปนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการดูประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมนะครับสำหรับของใครนะครับที่ไม่ขึ้นแบบนี้เหมือนของผมเนี่ยไม่ต้องตกใจนะสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะขึ้นเป็น Change Account เนาะไม่มีคำว่าอีเมลขึ้นแบบผมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับถอนเงินได้ปกตินะครับผมบางคนมันอาจจะไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าการอัปเดตเวอร์ชันของแอปเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันนะครับซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมานานแล้วนะครับสมัครตั้งแต่แรกๆมันก็อาจจะเป็นแบบนี้บางคนอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับโดยการนะครับให้เพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราแล้วก็สมัครใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะไม่มีช่องให้กรอกรหัสโค้ดนะครับเพราะว่ามันเป็นลิงก์การดาวน์โหลดแอปให้เราเลยนะครับก็เป็นการเอาไปเชิญเพื่อนต่อนั่นเองนะครับผมวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปฟรี Litecoin นะครับโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของแอปฟรี Litecoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนการใช้งานและก็วิธีการใช้งานทั้งสองแอปนี้เนี่ยใช้งานเหมือนกันนะครับผมจะให้ดูยอดนะครับที่ทางแอปเนี่ยถอนเงินให้เราเนาะด้านบนนะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหกสี่ศูนย์สี่แปด แอล ที ซี นะครับก็ถอนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับกดไปที่อันแรกเนาะ กดเข้ามาแล้วก็กด spin นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะสุ่มได้รางวัลแจ็คพอตนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนไลท์โตชินะครับเนี่ยถ้าเราเจอตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเราเจอตรงนี้อีกมันก็จะเด้งขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราดวงดีเนี่ยอาจจะได้รับ หนึ่งแสนเลยนะฮะ อันนี้ผมได้รับมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไลท์โตชินะครับ เราก็กด continue ไปนะครับผม ส่วนยอดด้านบนมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนเนาะ มันก็จะแจ้งแบบนี้นะครับ เราจะได้รับคะแนนจากเพื่อนของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ ส่วนเมนูต่างๆเนี่ยเหมือนกับแอปฟรี BitcoinCash เลยนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับผมไม่ยากนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่รูปฟันเฟืองนะครับสำหรับหลายๆคนที่อ่าไม่เหมือนผมเนาะ บางคนก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็นลิงก์กระเป๋าแบบนี้นะครับ ทั้งสองแอปเนี่ย ถ้าของใครขึ้นแบบนี้หรือว่าขึ้นแบบของผมที่เป็นอีเมลเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่ขึ้นอีเมลนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเนาะ เพราะว่าผมได้ตอบคำถามกับคนที่เขาทักเข้ามาถามว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ การแนะนำเพื่อนก็เหมือนกันนะครับ ผมสามารถเอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ ผมเมนูเหมือนกันหมดทุกเมนูนะครับสำหรับประวัติการถอนเงินก็ payment history นะครับ ก็กดเข้ามาเนาะก็จะมีประวัติการรับเงินต่างๆของเรานะครับ ทุกสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ทางแอปจะโอนเงินให้เราทุกวันอังคารนะครับผมทุกวันอังคารเรามีหน้าที่ทำยอดเงินให้ครบขั้นต่ำนะครับสำหรับยอดขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ ในการถอนเงินเนาะคุณจะต้องมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับผมก็คือ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนไลท์โตชิเนาะสำหรับแอปนี้นะครับ อย่างเช่นยอดด้านบนตรงนี้เนี่ยผมมีแค่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบแปด ไลท์โตชินะครับ อันนี้ยังไม่ครบยอดขั้นต่ำเนาะเราก็สามารถทำยอดเนี่ยให้ครบขั้นต่ำได้นะครับ เมื่อครบแล้วทางแอปก็จะถอนเงินให้เราในวันอังคารสัปดาห์ต่อไปนะครับผมวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็ inbox มาสอบถามได้ ลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเป็นลิงก์แฟนเพจนะครับทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ